โอเควันนี้ เนื่องจากประชาชนก็ไม่เข้าใจก็ไม่อยากจะบ่น แต่ว่ารัฐบาลนะรู้อยู่แก่ใจ นะควรที่จะมีนโยบายอะไรที่มันดีกว่านี้ก็ไม่มีอะไร นะ ก็ต้องทนกันไปวันนี้ผมหวังเลยนะว่า จะเกิด เหตุการณ์ตุลาการพิวัตร นะเรื่องของเอากฎหมาย นะครับที่มาถอดถอน กกต.นะครับทำให้การเลือกตั้งสวเป็นโมฆะ แล้วก็ ถอดถอนสส จากการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์เที่ยงธรรม ใช่ไหมครับแล้วก็ตัดสิทธิ์นักการเมืองที่ มีปัญหาเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมแล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริต นะครับ แล้วก็จะนำไปสู่สุญญากาศทางการเมือง สุญญากาศทางการเมืองไม่มีประธานสภาไม่มีสภา นะครับอาจจะก็ต้องใช้ ศาลฎีกาเป็น เสนอแล้วก็ต้องมี การประชุมกันบรรดาของ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยในการที่จะ คัดเลือกคนที่มาเป็นนายกเพื่อเข้ามากอบกู้ประเทศนะ ผมหวังไปถึงตรงนี้แล้วนะตอนนี้เพราะผมมองไม่เห็นอนาคตจากรัฐบาลชุดนี้เลย เนี่ยนะครับ อ่าวันนี้ จริงผมไม่อยากคิดว่าวันหนึ่งผมจะต้องมาคาดหวังว่าประเทศเราจะต้องเดินสู่จุดนี้นะแต่มันก็นึกไม่ออกอ่ะ ถ้ารัฐบาลชุดนี้บริหารประเทศต่อยังมองไม่เห็นเลยว่า จะมี นโยบายอะไรนะที่จะมาพลิกฟื้น เศรษฐกิจบ้านเราหรือจะแก้ไข ทุกอย่างก็เป็นยาหมดอายุ ที่ยิ่งกินแทนที่จะรักษาโรคกลับยิ่งทำให้ ป่วยหนักเข้าไปอีก ใช่ไหมนโยบายแจกเงินเนี่ย ยิ่งทำยิ่งเจ๊ง นะ พายุหมุนทางเศรษฐกิจไม่มีเพราะจริงๆนี่ รัฐบาลนี้ไม่ได้คิดจะแจกเงิน แต่คิดจะ ใช้ ดิจิตอลนะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจ มาสร้างพายุหมุน จะใช้ระบบดิจิตอลในการควบคุมการใช้จ่าย กำหนดโซนนิ่ง แล้วก็มีระยะเวลาในการควบคุม แล้วก็บังคับให้ซื้อเฉพาะสินค้าที่เขาร่วมรายการอะไรเงี้ยมันก็โดย concept ก็พอเป็นไปได้อยู่แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นคนก็ไม่เชื่ออยู่แล้วถึงแม้จะใช้เป็นเงินดิจิตอลนะ นะครับแล้วก็แจกให้กับคนทุกคนเนี่ยคนยังไม่เชื่อเลยว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ เพราะว่า ประเทศเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบริโภค ประเทศเราเนี่ยอัตราการบริโภคขยายตัว แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าภาคอุตสาหกรรมมันหดตัวภาคการท่องเที่ยวมันหดตัวภาคการผลิตมันหดตัว นะครับ นะส่งออกก็หดตัวฉะนั้น จี ดี พี เราติดลบแต่ว่าเรามีตัวเลขที่มาพยุงถ้าเกิดการบริโภคติดลบด้วยนี่ก็คือ จี ดี พี เราคงจะลบเยอะแต่วันนี้ จี ดี พี เรายังมีเป็นบวกเนี่ยก็เพราะว่าเรามีเรื่องของการ ดัชนีการบริโภคมันยังไม่ตกมันก็เลยไปชดเชยให้กับตัวเลขด้านอื่นนะ เออปัญหาประเทศเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ เรามีปัญหาเรื่องการบริโภคมันจึงไม่มีความจำเป็นเลยที่จะไปกระตุ้นการบริโภคโดยการแจกเงินให้คนไปใช้จ่าย นะแต่ปัญหาคือวันนี้คนมันไม่มีกำลังซื้อเพราะมันไม่มีรายได้ มันไม่มีรายได้เพราะมันไม่มีงานให้ทำใช่ไหมมันมีโรงงานย้ายฐานการผลิตมีผู้คนตกงาน นะมีธุรกิจหลายอย่างที่การค้าขายมันหดตัวมีการลดคน นะครับ วันนี้ผมมีพนักงานมาสมัครที่บริษัทเยอะมากเลยนะ มีตัวเลือกคนงานเยอะมากเลือกไม่หวานไม่ไหวแล้ว นะ แล้วมีคนตกงานเยอะมากนะ อย่างมีธุรกิจหลายๆธุรกิจก็ลดคน นะจ้างพนักงานออกมาเยอะมากเลย อ่า นะ ก็ ดังนั้นการแจกเงินรอบนี้มันคือคิดไปทำไป นะครับแก้เกี้ยว แจก เพราะถือว่าพูดไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ตามเงื่อนไขที่เคยได้พูดไว้ ก็ได้สักว่าแจกเท่านั้นเอง แต่จะมีผลได้หรือผลเสียมากกว่ากันนี่ ผมฟันธงเลยว่า นะครับ มันผลเสียอยู่แล้วไม่มีผลดีเลย นะครับมีพี่น้องประชาชนอาจจะมีเงินใช้จ่ายประทังไปอีกระยะหนึ่ง กับคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองครับแต่มันไม่ได้หมายความมันจะทำให้เศรษฐกิจประเทศนี้กลับมาได้ นะครับเพราะว่า เรายังไม่มีการกระตุ้นการลงทุนเลย เรากระตุ้นแต่การบริโภค ครับเรายังไม่มีการปรับรูปแบบเศรษฐกิจธุรกิจในประเทศไทย เราก็ยังทำธุรกิจกันแบบเดิมๆสินค้าเกษตรเราก็ยังเป็นสินค้าตัวเดิมๆซึ่ง วันนี้คู่แข่งก็ไล่บี้มาแล้วแล้วเขาก็ทำได้ดีกว่าแถมถูกกว่า ใช่ไหมครับนั้นเราก็ยิ่งขายของยากของเราแพงกว่าเขา นะครับวันนี้ถึงบอกไงต้องรีบกระตุ้น ด้านการผลิต ด้านการท่องเที่ยววันนี้นะผมว่าสถานการณ์แบบนี้นะ ไม่รู้คนจะมีกระจิตกระใจเที่ยวกันหรือเปล่า แล้วเราก็ไม่ได้ลงทุนด้านการท่องเที่ยวด้วย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบมืดแปดด้าน อ่าใช่ไหมแล้วยิ่งมาใช้นโยบายหาเสียงประชานิยม ที่จะขึ้นค่าแรงอีกโอ้โห ทุกอย่างมันมีจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี มันไม่ใช่เวลา มันไม่ถูกจังหวะครับ ผมเลยมองไม่เห็นอนาคตนะตอนนี้ วันนี้จะคุยกับเราได้จะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวก็คุยแต่เรื่องเดิมๆซึ่งกลัวพวกเราจะเบื่อนะ ในฐานะผู้ประกอบการที่อยากได้แรงงานพม่าหรือไทย ผมไม่ได้ใช้แรงงานต่างด้าวอยู่แล้ว นะครับ ใช้แรงงานไทยนี่แหละครับ นะ แล้วก็ ผมไม่ได้จ่ายค่าแรง ตามกฎหมายครับ ผมจ่ายตามใจผม นะครับ พนักงานบริษัทผมนี่นะครับ ได้ค่าแรงวันละห้าร้อยอยู่แล้ว นะครับ ไม่รู้จะไปหาค่าแรงสามร้อยที่ไหนแล้วผมก็มองดูว่าการจ่ายค่าแรงสามร้อยเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้หรอก นะครับ นะวันนี้ที่ผมจ่ายเงินเดือนให้พนักงานก็ดูว่าพนักงานเราอยู่ได้หรือเปล่า ผมไม่ได้ดูวุฒิการศึกษา ผมดูที่งานที่เขาทำครับ นะแล้วผมก็มองดูว่าเงินจำนวนไหน ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ นะในแต่ละเดือน แล้วผมอนุญาตให้มีการเบิกเงินได้ล่วงหน้า หลังจากทำงานได้ครึ่งเดือน นะเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขาได้ไม่ไปลักไปขโมย ไปปล้นไปจี้หรือไปทำอะไรผิดๆนะเพราะฉะนั้นการดูแลพนักงานเนี่ย ผมไม่เคยมองพวกเขาเป็นลูกน้อง ผมมองเขาเป็นทั้งลูกทั้งน้อง ต้องดูแลกันไป ฉะนั้นวันนี้ที่จ้างคนคือหนึ่งอยากให้เขาทำงานกับเรานานๆและอยากให้เขาอยู่ได้ อันนี้ที่ผมคิดนะ ดังนั้นผมไม่ได้สนหรอกว่าเขาจะจบอะไรมา ผมเคยจ้างคนจบแค่ม สาม เงินเดือน หมื่นห้าพัน พอเขาสามารถทำงานที่ผมมอบหมายได้ มันไม่ได้เกี่ยวเขาจบอะไรมา มันสำคัญแค่ว่าเขาสามารถทำงานที่ผมมอบหมายได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นะอันนี้ก็คือนโยบายบริษัทผม อ่าก็คือหนึ่ง ถ้าพนักงานเขาทำงานกับเรา เขาอยู่ไม่ได้เขามีความยากลำบากมันก็ท้ายสุดวันหนึ่งเขาก็ต้องไป แล้วก็มีปัญหาอีก ผมขี้เกียจฝึกคนใหม่ผมเบื่อ นะครับนะ ผมก็เลยคิดว่าเออนะถ้าจ้างแล้วเขาสามารถอยู่กับเราได้นานๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปก็พยายามจะจ้างเขาได้ ค่าแรงผมเชื่อในละแวกนี้นะบริษัทผมจ่ายค่าแรงแพงสุด นะครับ แถวนี้มันมีโรงงานเยอะ นะครับพนักงานก็เยอะแต่ของผมพนักงานมันไม่เยอะ ดังนั้นการจ่ายค่าแรงสูง เราก็เลือกคนได้ แล้วเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆแล้วก็มองว่าเออเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ก็ไปด้วยกัน ก็ผมคิดแบบนี้นะครับนะ นะ วันก่อนผมนั่งฟังคนเขากด อะไรเนี่ยผมดูถูกผมและยังใส่ร้ายผมอีกคืออะไรครับคุณมาบ่นมาอะไรตรงนี้ นะ นะ ผมอาจจะเป็นคนปากไม่ดีนะด่าเก่งนะ แต่หัวใจผมทองคำครับ ดังนั้นอย่ามาสร้างความ วุ่นวายในพื้นที่ของผมนะครับ ผมไม่เคยไปเบียดเบียนใคร นะ นะผมมีการันตีโบนัสให้อยู่แล้วนะครับ ผมไม่เคยหักเงินลูกน้อง นี่นโยบายบริษัทผมนะครับ ขาดลามาสายไม่มีการหัก แต่ถ้าไม่ขาดไม่ลาไม่สายให้พันหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ ในเมื่อเราไม่มีนโยบายลงโทษ คนที่ ขาดที่ลาที่สาย เราก็ควรจะให้รางวัลคนที่ไม่ขาดไม่ลาไม่สาย มันถึงจะยุติธรรม บางบริษัทเลือกที่ใช้การลงโทษ แต่ผมเลือกที่จะให้รางวัลคนทำดี นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ผมให้นโยบายไว้ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าคนที่ ขาดลาสายไม่ไม่ถูกหักเงินไอ้คนที่ไม่เคยไม่ขาดไม่ลาไม่สายมันควรจะได้รางวัล แต่ยกเว้นเราใช้บริษัทถ้าใครขาดใครลาใครสายต้องหักเงินก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องให้รางวัลไงแต่ผมไม่ชอบลงโทษ ผมชอบให้กำลังใจคนมากกว่า ผมเลยมีนโยบายแบบนี้ ฉะนั้นใครไม่รู้จักผมอย่ากวนส้นตีนนะครับ ผมเคยคุมพนักงานหลายร้อยคน แต่ผมก็แค่ลูกจ้าง นะผมรู้ชีวิตลูกจ้างดี ผมเคยเจรจากับพนักงานที่คลั่งยา มันไม่ยอมคุยใครมันจะคุยผมคนเดียว ใช่ไหมผมเข้าใจวิถีชีวิตของการเป็นลูกจ้างมาก่อน วันนี้ผมเป็นเจ้าของบริษัท อะไรที่ผมไม่ชอบผมก็ไม่ทำ นะผมก็บริหารบริษัทผมมองทุกคนเหมือนน้อง ลูกน้องผมไม่ถามมันดูได้เลยนะใครออกไปแล้วไปบอกว่าแม่งกูโดนพี่มาร์คด่าทุกวันเนี่ยไอ้สัตว์นี่ต้องโกหกแน่ ถ้าใครโดนผมด่ามันต้องรดน้ำมนต์เจ็ดวัดเจ็ดวานะ ผมไม่เคยดุแม่งเลย ยังเก่งก็แค่ถอนหายใจใส่มันนะเจอเดินกำลัง แล้วก็ส่ายหน้าเดินเข้าบ้านนะแค่นี้นะลูกน้องผมก็ขนหัวลุกแล้ว มันจะไม่กล้ากับผมหรอกครับไอ้คนที่ดุเยอะๆเนี่ย บางทีพนักงานไม่กลัวหรอกไอ้คนไม่ดุนี่ครับแม่งน่ากลัวนะ ไอ้จี้ใจดีถ้าเกิดดุขึ้นมาแสดงว่ากูเหลืออดแล้วนะ ดังนั้นจะท้าทายไม่มีลูกน้องคนไหนกล้าลองดีผมหรอก ผมกล้าโม้เลยว่าพนักงานบริษัทไม่เคยมีใครถูกผมด่า ที่มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ตัวมันเองไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะผมให้โอกาสทุกคนอยู่แล้วมึงก็ทำมันไป กูก็เลี้ยงดูมึงได้เท่าที่เลี้ยงดูได้นะผมไม่เคยไล่พนักงานออกเลย บางทีนะบางคนแม่ง ปล่อยแม่งนะ เลี้ยงแม่งไว้มันไปสมัครงานที่ไหนก็สมัครไม่ได้หรอกเลี้ยงแม่งไว้จนมันอยู่ไม่ได้เองครับมันช่วยไม่ได้ ถ้าไม่รู้จักผมอย่าแซวอย่าแขวะเรื่องนี้นะครับผมมั่นใจผมคือหัวหน้างานที่ดีมาก เอาไม่เอาไม่มากหรอกผมก็ถือว่าผมผมเป็นเจ้าของผู้ประกอบการที่ดีคนหนึ่งเอาแค่นั้น ที่ไม่ชอบการเอาเปรียบ นะแล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นเงินมากมายอะไรมากมายนะแค่การที่เราจะได้ให้อนาคตกับคนสักคนหนึ่ง ให้เขามีรายได้เลี้ยงดูตัวเอง อย่างน้อยเขาก็ไม่ไปเป็นโจรไม่เป็นขโมย ไม่ไปค้ายา เชื่อไหมสมัยก่อนเนี่ย มีคนที่ติดคุกมาอยู่ที่นี่เยอะ ไม่มีใครกล้ารับนะ แต่ผมรับแม่งทุกคนนั่นแหละ นะ นะแต่เบอร์พวกนี้มันก็อยู่ไม่ค่อยทนนะ ด้วยที่ผมเคยทะเลาะกับ ตำรวจ เพราะตำรวจจับพนักงานผมเนี่ย ที่ผมทะเลาะตำรวจเพราะว่า ผมด่าตำรวจว่าเฮ้ยคุณรู้ว่าไอ้พวกเนี้ย ถ้ามันไม่ได้ทำงานกับผมเนี่ยนะ มันก็คงกลับไปทำแบบเดิม ฉะนั้นอย่าไปกดดันพวกมันเลยแค่มันยอมทำงานผมว่าแม่งเป็นบุญของประเทศแล้วนะ มันมายอมขับรถส่งอาหารมาให้ผมแบกเหงื่อไหลใครย้อยเนี่ย ได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทเนี่ย กับมันไปส่งยาเนี่ยนะ งานสบายกว่าเยอะนะ แต่วันนี้มันเลือกอยากจะเป็นคนดีอย่าไปรังแกมัน ผมด่าตำรวจแบบเนี้ย ลูกน้องกูเนี่ยโอเคมันอาจจะมีประวัติ นะครับว่าเคยอะไรก็แล้วแต่นะแต่กูมั่นใจว่ามันอยู่กูไม่ทำแล้ว ถ้าเกิดคนมันยังทำนะมันคงไม่ยอมเหงื่อไหลใครย้อยขนาดนี้ ฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันเลยปล่อยมันเถอะ พรุ่งนี้ถ้ามันพ้นจากอกผมผมว่ามันกลับไปทำอาชีพเดิมนะ แล้วก็หาคนที่จะกล้ารับ คนพวกนี้ทำงานยากด้วยฉะนั้นอย่ายุ่งกับลูกน้องผมดีที่สุด อันนี้กล้าโม้อันนี้ผมกล้าโม้นะแต่ท้ายสุดนะ ด้วยสภาพการจราจรด้วยความกดดันอะไรก็แล้วแต่มันก็ วันนี้หลายคนก็แยกย้ายกันไปหมดวันนี้ที่เหลืออยู่ก็ไม่มีแล้วแต่แต่ก่อนนี้นะ ผมมีที่หลายคนแล้วมันดึงกันมา <laughs> จะไม่รับก็ไม่ได้แม่ง นะก็รับให้นะ นี่ผมกล้าพูดเลยนะว่าสมัยก่อนลูกน้องในอดีตผมนี่หลายคน แต่มันก็เหนื่อยเพราะคนมันมีประวัติ พอมีประวัติที่ไรก็จะมีปัญหาเรื่องตลอดเรื่องนี้ตลอด นะครับก็จะมีสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบนั้นมันก็เหนื่อย นะครับเออ แต่ผมไม่เคยรังเกียจเขาหรอกครับสมัยก่อนก็รู้ถามว่าเฮ้ยเคยติดคุกเปล่าวะ เคยครับพี่คดีอะไรวะ ฆ่าคนตายพี่เรื่องอะไรวะก็ถาม โอเค เนี่ยยาพี่ ยาเลยวะ คือพี่นี่ซีเรียสมากเรื่องยานะฉันขอเลยนะ ถ้ากลับมาผมให้โอกาสคุณทำแต่ว่าห้ามข้องเกี่ยว ห้ามมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งหรือจะมีใครมาพูดไอ้นี่แอบส่งยาแอบอะไรนี่หรือแอบมาเผยแพร่ในบริษัทนี้ไม่ได้เลยนะ ผมไม่ไล่ออกนะผมจะเรียกตำรวจจับ แล้วถ้าเกิดโดนจับเรื่องยาไม่ต้องคุยนะตัวใครตัวมันผมไม่ประกันไม่ช่วยด้วย มีแต่จะสั่งให้ตำรวจเอาหนักๆรับได้ไหมรับได้ก็เพียงเริ่มงานได้ นะครับนี่คือเรื่องที่ผมทำนะครับ ภรรยาผมตั้งแต่แรกก็กลัวชิบหาย <laughs> กลัวมันเลยนะ นะ เราให้โอกาสเขา อย่างน้อยเขาก็ยังมีความคิดจะทำงาน นะครับถ้าเขามีรายได้เขาคงจะไม่ไปทำอะไรแบบนั้นอีกนะ นี่คือสิ่งที่ผ่านมายี่สิบกว่าปีนี่ผมสมัยก่อนผมไม่กลัวหรอกตอนนั้นผมยังหนุ่มๆนะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วมัน องค์กรมันเริ่มใหญ่มันมากขึ้น สมัยก่อนผมใช้แต่แรงงานเยอะคนที่ใช้แรงงานทั้งนั้นเลยนะก็เอาคนพวกนี้แหละมาใช้แรงงาน อ่า นะ แล้วผมเชื่อคนที่ออกที่ผมก็รักผมทั้งนั้นนะ ไม่รู้ผมใจดี บางทีก็เพียงผมขอโทษ ที่ไม่สามารถรักษาสัญญาเออ ก็บอกระมัดระวังตัวแล้วกันนะ <laughs> มึงไม่ต้องกลับมาแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องโทรมาหากูด้วยนะ เพราะกูขี้เกียจมีปัญหา